มาจ้า หมูกรอบสุดสวย หมูกรอบแม่ลำดวนนะคะ ครัวแม่ลำดวนเอง ดูสิคะ สวยงามอร่ามจริงนะคะ ไม่กรอบไม่ใช่นะคะ ต้องเคาะแบบ เคาะปกๆ เลยนะคะ นี่ยังไม่เย็นดี ถ้าเย็นจะเคาะดังกว่านี้ นี่ 10 กิโลนะคะ 10 กิโลค่ะ ตามสั่งนะคะ ครัวแม่ลำดวนจัดให้รัวๆ เลย นี่ตามนี้เลย ไม่ระเบิดแล้วค่ะ ไม่ระเบิดแล้ว ไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกทอด แต่อย่าประมาทนะคะ เสียโฉมไม่รู้นะ เล่นกับอะไรไม่เล่น เล่นกับหนังหมู หนังหมูนะคะเนี่ย หนังหมู นี่ สวยงามอร่ามแท้ ใส่ใจใส่คาถาไม่ระเบิดค่ะ แต่อย่าประมาท ประมาทไม่ได้ อย่าเสนอหน้าเข้าไปใกล้เขามาก ถ้าเขาระเบิดขึ้นมาเขาไม่ได้ไว้หน้านะ เห็นไหม มันก็ยังแตกแปะๆ อยู่ อย่าประมาทและอย่าเสนอหน้าเข้าใกล้เขาเกินไป ผ่านนะคะ หมูกรอบแม่ลำดวนผ่าน ก็เดี๋ยวส่งให้ทุกคนตามสั่งนะคะ ถ้าไม่สั่งก็ไม่กล้าทำ เพราะว่าวัตถุดิบแพงมาก เฉพาะหมูสดนี่กิโลละ 89 นะคะ 84 อย่างต่ำนะคะ แต่แล้วมันก็จะแห้ง 10 กิโลนี่เหลือ 6 กิโล อันนี้เรื่องจริงนะคะ 10 กิโลนี่มันจะเหลือ 6 หรือ 7 กิโล เพราะว่าต้องเหมือนแห้งเหมือนแคบหมูเลย มันต้องแห้งจริงๆ ถ้าไม่แห้งมันก็ไม่ได้อีก มันจะเหนียว ถ้าแห้งแล้วมันจะกรอบ โอเคนะคะ สวยงามอร่ามแท้ค่ะ หมูกรอบแม่ลำดวนค่ะ บ๊ายบาย